แต่แต่แต่ที่บอกได้ก็คือแพทเขาเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละครับเป็นเอ่อเด็กอินเตอร์เป็นเด็กที่โตมาด้วยเงินครับผมเป็นอยู่ในครอบครัวรวย แล้วถ้าถามถึงบุคลิกส่วนตัวของเขาผมว่าเขาเป็นคนดื้อแบบดื้อเงียบๆอะครับ แต่ถ้าคนเขามีเวลาให้เขาแล้วก็ เอ่อตั้งใจที่จะทำความรู้จักกับเขาเนี่ยคนจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มีเอ่อลำดับความคิดที่มีมีเหตุผลจริงๆครับผมแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน ไม่ได้ทำแค่ตามอารมณ์มันทำด้วยความคิดด้วย เพราะเขาเจออะไรมาเยอะครับ ในชีวิตของเขา
เล่นเล่นยากนี่ไหมเพราะใกล้เคียงอยู่แล้วเป็นลูกคนรวยอะไรเงี้ยมันตรงตรงกับชีวิตจริงแล้ว
อ๋อไม่ผมไม่ได้เป็นลูกคนรวยครับ เอ่อเอ่อเอ่อที่ที่ที่ตรงกับชีวิตจริงก็คือเรื่องอายุครับแล้วก็เรื่องที่เขาเป็นเด็กอินเตอร์ โอ้พี่ เอ่อแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ค่อนข้างค่อนข้างไม่ไม่คล้ายเท่าไหร่ครับแต่ว่า อ่าพอบทมันเขียนว่าเขียนมาดีขนาดนี้แล้วก็พอผู้กำกับช่วยบิวอารมณ์ได้ดีขนาดนี้มันมันก็ มันก็มีความมีความ อ๋อได้ครับมันก็ช่วยได้ครับ พอสป่ะ โอเคใช่มันก็ก็ช่วยช่วยผมแหละครับแล้วมันทำให้การแสดง ลื่นขึ้นฮะรู้สึกรู้สึกได้ว่าว่าโอเคขึ้น
ได้ได้ได้ รู้จักพี่แอนทำงานที่แอนที่นักแสดงคนอื่นออกตัวเขาเข้ามาดู
ใช่
บ้าง เองยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเกรงมากครับเกรงมาก เอ่อผมก็เคยรู้จักพี่ๆเขามานานมาตั้งแต่เขา เอ่อคือเขาดังแล้วในประเทศไทยนะครับแล้วก็ รู้จักเขาจากผลงานชื่นชมเลยครับจากผลงานแล้วก็รู้จักพี่แอนด้วยครับรู้ว่าเขาเป็นผู้จัดที่แบบว่าทำละครออกมาที่มีคุณภาพดีมากๆแล้วก็บทที่เขาเลือกทุกๆทุกๆครั้งมันมีคุณภาพมันมีความลึกซึ้งของบทด้วยฮะซึ่งผมก็พอรู้ว่าได้ได้ได้บทนี้คือรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองสำหรับผมที่ได้ ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็แสดงอะไรในบทบาทที่ ลึกซึ้งครับ
อ่านบทนี้ครบตอบรับได้เลยทันทีก็เป็นผู้จัดตัว
ใช่ใช่ คือไม่แล้วจริงๆเนี่ยใน ในช่วงนั้นน่ะผมก็ใหม่ด้วยแหละคือผมก็ โอกาสไหนที่เข้ามาผมก็รับหมดเลยครับใช่ ใช่แล้วใช่แล้วทุกวันนี้ผมก็รับทุกโอกาสเหมือนกันนะ
ถือว่างานดูแน่นไหม ที่ผ่าน
ช่วงนี้แน่นครับแน่นแน่นแน่นดีเลยครับก็ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่ดูละครของผมไปแล้วก็อยากจะฝากละครนี้ไว้กับทุกคนด้วยอ่าแล้ว ถ้ามีอีเวนต์อะไรผมก็จ้างแล้วก็เห็นทุกคนมาติดตามผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆนะ
เอาทีนี้อันนี้เนี่ยเรามีแบบมี character แบบคือไฮไลท์ของเรื่องอะไรที่มัน เหมาะกับมัน
ของแพทเหรอครับ มีเลยครับมี อืมตัวละครเขาจะมี จะมีสองจุดเนี่ยนะฮะที่ถือว่าที่ถือว่าพีคมากๆ ซึ่งผมเล่าไม่ได้นะครับ
เราไม่ได้
ไม่งั้นคุณจะไม่ดูครับ คุณต้องดูครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าห้ามพลาดจริงๆ แล้วก็ในฉากต้นๆที่แพทมาเนี่ย คนอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนหัวร้อน เขาเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่ผมอยากจะเตือนทุกคนว่าต้องรอดูฉากหลังๆครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้น
มันคือตรงนี้คล้ายกับตัวเองหัวร้อนเป็นวัยรุ่นแบบหรือว่าเราเป็นคนฟัง
ผมว่าในแบบว่ามันก็มีความความความคล้ายในในมุมของการที่เราเป็นวัยรุ่น เราก็อาจจะอืมคิดไม่ไม่รอบคอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าอืมหลายหลายอย่างที่แพททำเนี่ยตัวผมเองจะเลือกที่ไม่จะไม่ทำเลยฮะแล้วผมหวังว่าคนดูจะเลือกที่จะไม่ทำเหมือนกันเอ่อแต่เราก็ไม่ได้ผ่านสิ่งที่แพทผ่านมา เราก็อาจจะเราก็ดูถูกเขาไม่ได้ครับใช่
ถ้างั้นอยากให้ทุกคนมาคอยเชียร์ ว่าติดตามตอนช่วงไหนเวลาไหนอะไรบ้าง
ครับผมก็อยากจะให้อยากจะฝากตัวละครของแพทไว้ในใจของทุกๆคนนะครับผมเขาเป็นคนที่หล่อแต่น่าสงสารดีครับ
จริงในเรื่อง
ครับขอบคุณครับเอ่อก็ฝากละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะครับจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับในช่องสามขอบคุณครับ